สวัสดีครับผมMaKaRoTครับกลับมาแล้วสำหรับการรายงานข่าวนะคือบอกตรงว่าคลิปนี้กับคลิปที่แล้วไม่ได้อยู่ในวันเดียวกันนะคือผมอัด ในวันที่สิบเอ็ดกันยาแต่ว่าข่าวหรือประกาศของ ที บี เอส เนี่ยมันประกาศวันที่สิบนะฮะก็ เป็นประกาศสองครั้งในวันเดียวซึ่งผมก็ตกใจว่ามันเป็นไปแทบไม่ได้เลยที่ ที บี เอส จะมีการประกาศออกมาสองครั้งในวันเดียวนะเพราะว่าแม่ง แม่งประกาศหนึ่งเว้นอีกทีก็คือแบบไม่เดือนนึงก็สองเกือบสองเดือนแบบก็จะประกาศใหม่อีกรอบหนึ่งบนเว็บไซต์นะแล้วทาง Twitter ก็ไม่ค่อยมีประกาศอะไรที่มันเป็นประกาศที่เกี่ยวกับภาคต่อมันจะเกี่ยวกับอีเวนต์เท่านั้นแหละก็คือ เลยไม่ค่อยได้ทำรายงานข่าวแล้วก็รายรายงานข่าวที่เกี่ยวกับ GoToubunNoHanayome เลยอาจจะ อ่าเดือนหนึ่งสองเดือนทำทีนะแต่ว่าครั้งนี้ค่อนข้างแปลกใจเลย ที บี เอส แม่งประกาศออกมาสองรอบในวันเดียวนะฮะซึ่งเนื้อหาของการประกาศครั้งนี้แม่งก็ไม่เกี่ยวกับภาคต่ออยู่ดีคือแบบแม่งก็ ไม่รู้จะพูดอะไรคือแบบประกาศสองครั้งในวันเดียวแต่ก็คือก็ไม่เกี่ยวกับภาคต่อทั้งสองอันเลยทั้งสองประกาศเลยคือแบบแม่งประกาศนี่คือแค่เพียงประกาศเพียงแค่ว่าเราจะทำการออกอากาศซ้ำ GoToubunNoHanayome ซีซั่นสอง ในช่องทาง ที บี เอช ของญี่ปุ่นตั้งแต่เดือนตุลาคม เริ่มตั้งแต่วันที่สามตุลาคม เวลาตีหนึ่งสามสิบห้าถ้าเกิดมีรายการพิเศษก็อาจเป็นตีหนึ่งห้าสิบ ก็ มันมันก็ไม่เกี่ยวกับภาคต่อเนาะก็ คือ มันไม่รู้จะพูดอะไรอะผม <laughs> ผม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 จะพูดอะไรคือ กูต้องการข่าวที่ไม่เกี่ยวกับภาคต่อ คือกูไม่ใช่คนญี่ปุ่นกูไม่ได้จะสามารถเปิดทีวีดูได้เออกูทำโมเดลฮาเนเมะวันนี้ออกมาตีหนึ่งเนี่ยเต้าลุงรออย่างเงี้ย ก็มันดูไม่ได้อะเออก็เนี่ย ที วี เอช ที วี เอ่อฮอกไกโด ของประเทศญี่ปุ่นก็ฮอกไกโดอ่ะกูดูไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ <sighs> นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับการรายงานข่าวครั้งนี้หรือว่าเป็นการรายงานที่แบบก็ useless มากคือแบบไม่มีประโยชน์คือมูด้ามากคือแบบรายงานข่าวครั้งไหนที่ไม่เกี่ยวกับการฉาย GoToubunNoHanayome ซ้ำ บนช่องทางทีวี คนไทยแม่งก็เสียผลประโยชน์คือกูดูไม่ได้นะคือเออกูเข้าใจแหละคือประกาศให้คนญี่ปุ่นดูไม่ใช่ให้คนต่างประเทศดูแต่ กูก็อยากดูด้วยเอาขึ้นบนเว็บที่ที่มันอะไรสักอย่างที่เธอนะขอร้องนะฮะก็ <sighs> ไม่รู้จะพูดอะไรละมาเจอกันที่ต่อไปครับบ๊ายบาย